เราจะรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและงานรับใช้ได้อย่างไร เป็นการดีที่เราจะให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งแน่นอนในฐานะเราเป็นผู้เชื่อผู้วางใจในพระเยซูคริสต์เราให้พระเยซูคริสต์เป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเรา ปัญหาไม่ใช่อันดับหนึ่งปัญหาคืออันดับสอง สาม สี่นี่สิอะไรคือสิ่งที่ควรมาเป็นอันดับสองอันดับสามและอันดับสี่หรืออื่นๆในชีวิตของเราเช่นครอบครัวหรืองานรับใช้หรือชีวิตส่วนตัวสุขภาพส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอ๊ะเราควรเอาอะไรมาก่อนครอบครัวมาก่อนงานรับใช้หรือรับใช้มาก่อนครอบครัวหรือหรือเอาต้องดูแลตัวเองก่อนดูแลสุขภาพตัวเองก่อนเราควรอะไรเอามาเป็นที่สองกับที่สามแล้วก็ที่สี่อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญคำตอบมันไม่ได้ตอบง่ายๆแบบหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนั้นแต่ตอบง่ายกว่านั้นนะครับคำตอบก็คือว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือพระเจ้าพระเจ้าสำคัญที่สุดในชีวิตของเราดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่ายังไงก็ตามเราให้พระเจ้ามาก่อนให้พระเจ้าสำคัญที่สุดส่วนอันดับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยควรจะมองดูตามสถานการณ์ไม่ควรเป็นแบบเขาเรียกว่าหัวสี่เหลี่ยม <laughs> เป็นยังไงเป็นแบบนั้นก็เป็นตามนั้นตลอดไปคือถ้าบางครั้งเราควรจะให้ครอบครัวสำคัญกว่าการรับใช้และบางครั้งเราควรจะให้สุขภาพส่วนตัวสำคัญกว่าครอบครัวและบางครั้งเราควรให้การรับใช้สำคัญยิ่งกว่าครอบครัวอะไรเงี้ยมันสลับกันไปเป็นกรณีกรณีไปเหมือนตัวอย่างเช่นชาวสมาเรียใจดีตอนเรื่องสมาเรียใจดีใช่ไหมคนนั้นมาจากเยรูซาเล็มแล้วก็ถูกทำร้ายกวนจวนจะตายอยู่แล้วปุโรหิตกับเลวีโอ้โหเพิ่งชำระตัวมาใหม่ๆจากพระวิหารใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปทำอะไรต่างๆอีกมากมายเฮ้ยคืนมาจับไอ้คนนี้แล้วมันจะตายเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะดังนั้นเขาให้งานรับใช้สำคัญกว่าชีวิตของคนอันนี้ก็ไม่ถูกใช่ไหมเนี่ยเป็นกรณีกรณีไปเหมือนกับสมมุติว่าวันนี้เรากำลังจะไปนำนมัสการปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยป่วยหนักโอ้โหอาการหนักเลยไม่เป็นไรแม่ผมจะแสวงหาพระเจ้าก่อนแม่อดทนไปนะเดี๋ยวค่อยกลับมาพาแม่ไปส่ง ไอ ซี ยู ผมไปนำนมัสการก่อนอันนี้อาจจะไม่ถูกเป็นกรณีกรณีไปบางครั้งเราต้องให้ครอบครัวมาก่อนเมื่อเมื่อเป็นเรื่องจำเป็นบางครั้งเราก็ให้การรับใช้มาก่อนเมื่อเราเห็นว่าโอ้ครอบครัวรอได้แต่การรับใช้มาก่อนบางครั้งทั้งครอบครัวการรับใช้อาจจะต้องหยุดก่อนเพราะว่าปัญหาสุขภาพกำลังตามมาละขืนไม่ดูแลสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวทั้งอย่างอื่นจะพังไปหมดดังนั้นก็เลยเสนอว่าเวลาตัดสินใจว่าจะรักษาสมดุลของชีวิตได้อย่างไรควรจะดูเป็นกรณีกรณีแต่ละครั้งไปโดยที่ให้พระเจ้ามาสำคัญที่สุดแล้วก็ในแต่ละกรณีก็ดูหน้างานว่าอะไรสำคัญกว่าก็ให้สิ่งนั้นมาก่อนแล้วก็ทำสิ่งนั้นก่อนเพื่อจะไม่ให้เกิดความเสียหายมากเกินไปนักในชีวิตในครอบครัวแล้วก็ในงานรับใช้